ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้ก็วันเสาร์ที่สิบเอ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามรัฐบาลไทยเฮา ของอาจารย์ เซียนคนริมทางนะครับ ครับที่ให้เลขเล่าอาจารย์เซียนคนริมทางครับอาจารย์เพิ่นได้ส่งเลขรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม งวดที่ผ่านมาบ่รู้ว่าพ่อแต้มได้ลงบ่ว่าซอกหาบ่เห็นอันเก่านะพี่น้อง ครับ หรือว่าบ่ได้ลงเนาะ มันซอกหาบ่เห็นพี่น้องอัน เอาบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ต่ออีกนะครับกับรัฐบาลไทย อาจารย์เซียนคนริมทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ครับเลขงวดที่ออกมางวดวันที่สองพี่น้อง วันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดรัฐบาลไทยเขาออกเก้าศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหก ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับกับอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ครับวันที่สิบหกพฤษภาคมนะพี่น้องเนาะ ที่ว่าอาจารย์แยกเป็นบนเป็นล่างมาพี่น้อง ชัดเจนบ่พี่น้อง รัฐบาลไทย ครับ ครับมาเบิง บนพี่น้อง บนมี เจ็ด แปด เก้านะครับ ครับเจ็ดแปดเก้าจับคู่กับ ศูนย์หนึ่งพี่น้อง ครับแต่ว่าอาจารย์ก็มีตัวเน้นนะพี่น้องนะแต่พอเตรียม สิจับเบิด ตามอาจารย์จับมานะพี่น้องเนาะ ครับที่มี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง หกตัวหกชุดพี่น้อง ครับวันนี้ตัวเน้นพี่น้อง อาจารย์เน้นที่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งพี่น้อง ครับส่วนนี้ก็เป็นตัวกันนะพี่น้องเด้อ ครับอันนี้เลข เลขสามตัวพี่น้อง เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ดเก้าหนึ่ง ครับเลขสามตัวสองหาง ครับวันนี้ล่างนะพี่น้องเด้อ ครับล่าง เจ็ด แปด เก้า ครับ นี่ครับเจ็ด แปดเก้าสองสามสี่นะพี่น้อง ครับล่างถ้าจับเต็มๆก็จะได้เก้าชุดเก้าหางพี่น้องแต่ว่าอาจารย์เพิ่น เพิ่นให้มาจังสี่นะพี่น้องเนาะเพิ่นจับคู่ให้มานะครับฟันเน้นๆ เจ็ดสอง แปดสอง นะครับ เก้าสอง เก้าสามนะครับ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นสิเน้นอยู่ที่ แปดกับเก้าเด้อพี่น้องเด้อ คันจับเบิดกับแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ นะครับอาจารย์เพิ่นเน้นแปดกับเก้าแต่ว่าจับคู่ให้มีซ้ำนี่พี่น้อง ครับแต่ว่าจับคู่ก็คือเน้นๆนะครับพี่น้อง เจ็ดสองแปดสองเก้าสองเก้าสาม นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ มาจังหน่อย ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ้งนะครับเด้ออาจารย์มันส่งมาให้นะครับ นี่ครับรัฐบาลไทย สิบหกทับห้าทับหกเจ็ด คนริมทาง บนมี เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่ง เน้น เก้า ฟัน เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เห็นปะครับ กัน เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เลขสามตัวกับ เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าหนึ่ง ครับล่าง เจ็ดแปดเก้า สองสามสี่ วงเล็บ แปด กับ เก้า พี่น้อง อาจารย์จับคู่ให้กับ เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง เก้าสาม เนี่ยครับ คนริมทาง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็ตามนี้นะครับ เอาบนเน้นที่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ครับตัวบนเน้นเฮามักเฮาเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับจะเป็นจังโศกจังบุญนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่ส่งรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วขอให้ปังๆเด้ออาจารย์เลย ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม